ครับก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ เอ่อมาแนะนำมาแนะนำเทคนิคนะครับเทคนิคเทคนิคอ่ะอ่ะก็อ่านไปนะครับ ในการร้อยสายไฟนะฮะร้อยสายไฟเข้าท่อนะครับ อันนี้ท่อท่อเดินสายไฟนะครับเอ่อสามทับแปดนะครับหรือว่าสามหุ่นนะแล้วก็มีสายหกเส้นนะครับหกเส้นนะครับก็มีของเอ่อสองจุดห้าสองเส้นแล้วก็หนึ่งจุดห้า สี่เส้นนะครับนะครับ วันนี้ก็มา มาแนะนำเทคนิคนะฮะง่ายๆถ้าเราทำคนเดียวเราร้อยสายไฟคนเดียวร้อยทำยังไงนะฮะ นี่ถ้าเกิดว่าอ่าแบบนี้นะครับ คือจากที่ขึ้นมาก็แบบนี้นะ นู่นไปนู่นเลยนะครับ คือ บางทีเพื่อนช่างอ่ะ หาคู่มือนะครับหาคู่มือหาลูกมือไม่ได้แต่ว่างานเร่งด่วนต้องได้ทำนะฮะต้องรีบทำนะครับ อ้าวไปคนเดียวทำไงฮะร้อยสายไฟคนเดียวนะครับ อ่าตอนนี้คือคือให้พี่เขาดึงจากจุดนี้ขึ้นมานะครับจากบล็อกเนี่ยแล้วก็มาที่ตัวของนี่ครับบล็อกตัวนี้นะฮะ ครับดึงคนเดียวนะครับ โดยใช้รอกฮะรอก หรือลูกกลิ้งอะไรก็ได้นะครับที่ที่เราใช้นะฮะที่เรามีนะครับ ก็โอเคเนี่ย ก็คือร้อยสายไฟผ่านท่อแล้วก็ลงนู่นเลยนะครับ อ่าดึงคนเดียวนะฮะ เดี๋ยวพี่ก็ดึงดูเอาละครับพี่ เอาละครับ ครับมือหนึ่งส่งสายมือหนึ่งดึงนะฮะ อ่าดึงไปด้วยส่งสายไปด้วย ปัญหาที่เราเจอก็คือการส่งสายนะครับสายพันสายม้วนนะฮะถ้าสายตรงก็ไม่ว่านะครับ โอเคครับ โอ้ดึงช้านะดึงช้านะครับ ไปแล้วนะครับ คือส่วนมากผมทำงานคนเดียวนะฮะเพราะว่า รับงานน้อยๆต่อเติมเงี้ยมัน เราไปจ้างนะเราไปจ้างลูกมือมาช่วยหรือว่าหาเพื่อนมาช่วยอย่างเงี้ยมันมันไม่คุ้มค่าแรงนะครับ นะครับ ก็เนี่ยรีดสายด้วยนะครับส่งสายไปด้วยดึงไปด้วยนะฮะ ครับ ดึงเลยครับไม่ต้องกลัวขาดครับ โอเค อันนี้คือถ้าตามจริงอ่ะมันต้องทำกันสองคนนะทำกันสองคนจะง่ายมากเลยนะครับคนหนึ่งส่งสายคนหนึ่งดึงนะฮะ โดยที่ไม่ผ่านรอกนะครับ อ่านะครับ วันนี้ก็ได้นายแบบเป็นพี่ชายนะฮะมาช่วยช่วยเป็นนายแบบให้นะ นี่ครับ ปัญหาคือการส่งสายนะฮะ สายม้วนสายอะไรก็ก็ถ้าสายพับเนี่ยเพื่อนๆช่างคงเจอปัญหานะครับ เรารีดสายไปด้วยส่งไปด้วยนะฮะแล้วก็ดึงไปด้วยนะครับ สายไฟถึงไหนแล้วเอ่ยนะครับเดี๋ยวดูนะครับวิธีการดึงก็เนี่ย ดึงมาปุ๊บมา แล้วก็ไปนู่นเลยนะครับไปถึงลอก
ทะลุเลยมาทุนเลยมา
ครับผมครับทะลุเลยครับ อ่าสายไฟผ่านจากบล็อกนี้แล้วผ่านแล้วนะครับ เราขึ้นไปดูข้างบนว่ามันผ่านจริงไหมนะครับ อุ้ย นี่ครับ ดึงยาวผ่านบล็อกเลยนะฮะนะครับ อ่านะครับ ครับผมครับอันนี้ก็เป็นการแนะวิธีนะครับแนะเฉยนะครับนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนที่อยากไปลองทำดูก็ลองทำดูนะฮะนะครับ เดี๋ยวสายถึงบล็อกก็ตัดก่อนนะครับหยุดก่อนหยุดก่อนนะครับ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ครับวิธีการร้อยสายนะครับ ร้อยสายคนเดียวนะฮะ ฝรั่งบอกอุ้ยทำไม่ได้หรอก เสียเบียร์ผมมาแล้วครับดังหนึ่งลังนะครับนะครับทำไม่ได้คนเดียวร้อยสายคนเดียวไม่ได้เสียเบียร์มาหนึ่งลังแล้วนะครับฝรั่งนะครับ นี่หัวคนไทยนะครับครับผมอ่ะแค่นี้ก่อนนะครับผมอ่านะครับ อ๋อลืมพูดถึงสลิง สลิง ดึงสายผมอะผมใช้เป็นลวดนะฮะลวดตรงไหนไป นี่ครับเป็นลวดเป็นลวดตากผ้าธรรมดาเนี่ย ใช้แทนฟินเทปนะครับ มาฟันตีเกลียวนะฮะฟันตีเกลียวนะครับ ใช้แทนฟินเทปได้นะฮะนะครับ ง่ายๆครับง่ายๆจะยาวขนาดไหนก็ได้นะครับแล้วก็ราคาถูกด้วยนะครับฟินเทปก็ม้วนหนึ่งก็แพงนะเป็นพัน นะครับ โอเคครับ